สวัสดีครับเชฟโหน่งกินเที่ยว สวัสดีตอนเช้าวันหยุดนะครับ วันนี้จะมาทำ อาหารจานด่วนให้เด็กๆทานแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำธุระ เพราะว่าวันนี้ใกล้วันเข้าพรรษานะครับ เด็กๆก็จะไปทำ <coughs> บุญไปวัดกัน เดี๋ยวเชฟก็จะทำเป็นเมนูง่ายๆโดยปกติเชฟจะไม่ทำกับข้าวตอนเช้านะครับ เพราะบางครั้งหิว แต่วันนี้เชฟตื่นเช้าหน่อย เชฟก็จะมาทำง่ายๆเป็นข้าวผัดครับ คล้ายๆข้าวผัดรถไฟนะครับ เชฟก็กินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ เมนูทำง่ายๆครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นสันคอหมูนะครับ สันคอหมูอ่าเพราะว่าถ้ามันเป็นเนื้อล้วนๆน่ะมันจะแข็งเกินครับ เชฟก็เลยเอา เป็นสันคอหมูเดี๋ยวเชฟจะหมักก่อนนะครับ เดี๋ยวเชฟจะหมักแล้วใส่เครื่องนี่เลย ก็เดี๋ยวเราจะไปผัดกัน ใส่เครื่องที่ข้าวแล้วใส่เครื่องที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปผัดกันครับ เมนูง่ายๆครับ ทำง่ายกินได้อร่อยด้วยตามสไตล์เชฟโหน่งนะครับ ชูรสครับไข่มากกว่าไม่ต้องใส่นะครับ แต่ประเดี๋ยวเราอ่อนกินได้หมดนะครับ ไก่ต้มไก่ทอดกินนี่กันหมดนะครับ ไข่ผมมากไม่ต้องใส่นะครับ ผงปรุงรสครับ พริกไทยครับ เชฟจะไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะครับ เพราะว่าเด็กจะไม่ค่อยทานกันซีอิ๊วดำนะครับซีอิ๊วขาวครับ ซอสฝาเขียวครับ น้ำมันหอยครับ ไข่ครับ เชฟจะหมักไว้สักห้านาทีนะครับ เพื่อนๆลองทำดูนะครับ เมนูง่ายๆนะครับ ทำให้เด็กทานตอนเช้าๆครับ ส่วนข้าวนี่เป็นข้าวเย็นนะครับ เชฟเอาใส่ไมโครเวฟเรียบร้อยแล้วครับ เวฟให้มันร้อนหน่อยมันจะได้ผัดง่ายๆ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปผัดกันครับ เดี๋ยวเราตั้งไฟเราจะกระทะร้อนๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาผัดกระทะร้อนๆเนี่ยมันจะไม่ติดกระทะนะครับ เชฟขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ มีเสียงคน ซ่อมบ้านนะครับ มันหยุดนะครับ ขออภัยด้วย ถ้ามีเสียงเข้าไปในไอตัวเครื่องนะครับ เชฟขออภัยก็แล้วกัน วันสบายสบายครับ ทำกับข้าวให้เด็กทาน เสียงดังนิดหน่อยนะครับ พยายามเขี่ยอย่าให้มันติดกระทะนะครับ หมูใส่ลงไปเลยครับ หมูนี่ต้องให้มันเกรียมหน่อยนะครับ ให้มันสุกๆนะครับ เพราะว่าเด็กๆชอบกินเกรียมๆนิดนึง ผัดง่ายๆครับ ตามสไตล์เชฟนี่ครับ อย่าไปทำอะไรให้มันยุ่งยากครับ มันเป็นสันหมูคอนะครับ หมูมันจะนุ่ม แล้วเวลาเราหมักก็เครื่องมันเข้าไปในนี้อยู่นะครับ เครื่องมันเข้าไปในนี้แล้วมันก็หอม ให้มันเกรียมนิดนึงยิ่งหอมใหญ่เลยนะครับ เวลาใส่ข้าวผัดเนี่ย เดี๋ยวผักนี่เราจะใส่ไปเลยนะครับ ผักนี่ต้องสุกๆหน่อยนะครับ ถ้าให้เด็กๆทานนะครับ เพราะเด็กๆเนี่ยกับผักนี่มันจะมีปัญหานิดนึง เอาละครับ หมูสุกแล้วครับ เดี๋ยวเชฟต้องรีบผัดนะ เดี๋ยวกลัวเพื่อนๆจะรำคาญ เพราะว่าเสียงช่างมาซ่อมบ้านนี่มันดังมาก เดี๋ยวเราจะผัดให้ผักมันนิ่มๆหน่อยนะครับ เพราะเวลาผัก มันนิ่มเนี่ยเด็กก็ ชอบกินหน่อย เพราะว่าเวลาผักนี่มันนิ่มมันจะออกหวานๆนะครับ แต่ถ้ามันไม่ค่อยสุกมันจะออกคิวๆนิดนึง เอาละครับ ตอนนี้ผักก็สลบแล้วนะครับ ผักสลบเรียบร้อย แล้วก็เอาข้าวใส่เลยครับ เดี๋ยวเชฟหรี่ไฟลงนิดนะครับ เอาละครับเราใส่ข้าวเสร็จเรียบร้อยข้าวเรามันร้อนอยู่แล้วเราก็ค่อยๆคนนะครับ คนอย่าให้มันเกาะกันเป็นก้อนนะครับ อย่าไปบี้นะครับถ้าบี้เดี๋ยวข้าวจะเละแฉะแล้วเด็กไม่ให้กินแล้วนะครับ เมนูง่ายๆครับ เพราะยังไงเด็กก็กินครับข้าวผัดเนี่ย หมูชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับหมูนี่เป็นหมูสันคอนะครับหมูนุ่ม เชฟจะไม่เน้นเอาเนื้ออย่างเดียวเพราะเนื้ออย่างเดียวเนี่ยมันแข็งครับ พยายามอย่าให้มันติดกระทะนะครับ ถ้าทำแบบเชฟเนี่ยรับรองไม่ติดกระทะนะครับกระทะร้อนแล้วเราก็ค่อยเอาน้ำมันลงนะครับยังไงก็ไม่ติดครับ แล้วเวลาเราเอาไข่ใส่ลงไปเราก็ช่วยคนหน่อย เร่งไฟขึ้นมาครับ เดี๋ยวเราจะพอแล้วครับ เด็กๆชอบครับทานเสร็จเรียบร้อย <coughs> ไม่แนะนำให้ห่อไปนะครับถ้าห่อไปนี่ เดี๋ยวมันจะเสียนะครับ ข้าวผัดนี่อย่าห่อไปนะครับ ถ้าจะเอาอาหารให้เด็กๆกินก็ ให้ให้ตังเข้าไปครับให้เขาไปซื้อกิน เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวนั่งทานข้าวด้วยกันกับเชฟครับข้าวผัดครับหมูชิ้นสวยๆนี่ครับไข่หอมๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ข้าวผัดหมู ข้าวผัดสันคอหมูนุ่มๆนะครับ ไว้ให้เด็กๆทานนะครับน่าทานมากครับ และนี่ก็พริกน้ำปลาของผู้ใหญ่ เผื่อเขาลองชิมดู แล้วก็อันนี้ขนมไว้ให้เขาหน่อยนึง เพื่อให้เขากินข้าวได้เยอะๆเดี๋ยวเขามากินข้าวเขาไปธุระไป ทำภารกิจโรงเรียนเชฟก็จะจิบน้ำกระเจี๊ยบอยู่ ขออนุญาตจิบน้ำกระเจี๊ยบหน่อยนะครับ เดี๋ยวเด็กทานแล้วผู้ใหญ่ก็จะทานต่อ เมนูง่ายๆนะครับเพื่อนๆลองทำดู คลิปสั้นๆเชฟทำให้เพื่อนๆดูเพราะปกติตอนเช้าๆเชฟจะไม่ทำคลิปนะเพราะว่า ตอนเช้าเชฟจะหิวข้าวมาก เอาละเชฟทำคลิปสั้นๆเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆใหม่ค่อย มานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับอันนี้ฝากเพื่อนๆนะครับที่ขอมาข้าวผัดให้เด็กๆทานนะครับผัดอย่างเชฟนี่ครับผักชิ้น เล็กๆหน่อยนะครับอย่าไปเอาชิ้นใหญ่แล้วก็ผักนี่ต้องสุกนะครับสุกออกนิ่มๆเลยนะครับ ทำเมนูนี้ให้เด็กๆทานตอนเช้าครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับเชฟโหน่งกินเที่ยว อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ ใกล้วันเข้าพรรษาออกมา <coughs> เข้ามาทุกทีเลยนะครับ วันนี้เชฟก็ชวนเพื่อนๆมาทานข้าวเช้าด้วยกันกับเชฟครับ เมนูวันนี้ครับ เดี๋ยวเชฟขอจิบน้ำกระเจี๊ยบแป๊บนึงนะครับ จิบน้ำกระเจี๊ยบเรียกน้ำย่อย ชื่นใจครับ ข้าวผัด จะออกคล้ายๆข้าวผัดรถไฟนะครับแต่ไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะครับ ใส่สันคอหมูหมักนะครับเป็นเนื้อหมูหมัก เชฟทำคลิปลงใน YouTube เป็นคลิปสั้นๆนะครับไว้ให้เพื่อนๆดูแล้วก็เพื่อนๆก็ไปดูวิธี เอ่อทางใน YouTube นะครับอันนี้พริกน้ำปลาครับ ร้อนๆครับตอนเช้าๆครับ ทำง่ายๆครับสไตล์เชฟโหน่งทำง่ายกินได้อร่อยด้วยแล้วก็ทำให้เด็กๆทานนะครับตอนเช้าๆผัด ข้าวหอมนุ่มนะครับแล้วก็ตัวผักนี่จะนิ่มเลยนะครับผักนี่จะไม่แข็งเลยนะครับเพราะเผื่อเด็กๆทานนะครับ หั่นผักชิ้นเล็กๆนะครับอย่าหั่นชิ้นใหญ่นะครับ แล้วก็คั่วให้ผักเนี่ยนุ่มแล้วก็นิ่มนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปดูในคลิปทาง YouTube เดี๋ยวเชฟยังไม่ได้ตัดนะครับ เชฟโหน่งกินเที่ยวนะครับทาง YouTube นะครับฝากกดติดตามด้วยครับด้วยนะครับ แม่ตอนเช้านี่ ถ้าได้ทำอาหารนี่ มันลิ้นมันจะรัวๆพันๆกันหน่อยนะครับ เพราะโดยปกติเชฟจะทำตอนเย็นๆนะครับ แล้วก็ หมักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ไข่นะครับ ใส่ไข่ไปฟองหนึ่งไปหมักหมูนะครับเพื่อให้หมูมันนุ่มเด้งนะครับ แล้วก็ ตัวไข่นี่ก็ต้องเอาให้มันเกรียมๆนิดนึงนะครับให้มันจะได้หอมเวลาผัดข้าวจะได้หอมถ้าไข่ไม่สุกมันจะคาวเด็กจะไม่ทานนะครับ เมนูง่ายๆนะครับร้านนี้ก็ฝึกไว้ให้เขาเผื่อเขาจะ ตักไปนะครับถ้าเขาไม่ตักก็ไม่เป็นไรนะครับผู้ใหญ่อย่างเราก็เอาไปกินนะครับ เอาไว้กิน ง่ายๆครับแต่อย่าห่อไปนะครับเชฟบอกให้อย่าห่อไปให้เด็กๆนะครับเอาตังค์ให้เขาไป ให้เขาไปหาซื้อกินข้างหน้าเดี๋ยวมันจะบูดนะครับ เพื่อนๆที่ไปทำบุญเข้าพรรษาเชฟก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้โชคดีถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะครับ เดี๋ยวนั่งทานข้าวด้วยกันกับเชฟครับ แล้วเพื่อนๆก็ <coughs> ขับรถขับลาช่วงนี้รถก็จะเยอะนิดนึงนะครับระมัดระวังตัวด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรใหม่ หรือว่าเชฟจะลงอะไรให้ท่าน เพื่อนๆดู สนุกสนุกสบายสบายสไตล์เชฟนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้เชฟสวัสดีครับ